สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านเหมาๆนะพี่นะมาแล้วนะครับคลิปใหม่ของใหม่นะฮะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไปได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะฮะก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนนะพี่นะเวลามีคลิปใหม่มาลงนะครับผมก็จะแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ แอดก่อนเลยนะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สะดวกนะพี่นะก็แนะนำให้แอดเป็น ไลน์ แอดละกันนะครับเนาะเพราะว่าเวลาแอด ไลน์ แอดมาเนี่ยผมจะเห็นแจ้งเตือนไวหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกันเลยนะพี่นะมีเริ่มต้นกันที่สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้ของเข้ามาหลากหลายหน้าตานะฮะเนาะอ่าบางองค์ก็สวยมากนะครับเนาะก็ลองชมกันดูแล้วกันนะครับชมชอบชิ้นไหนยังไงลองทักมาคุยกันดูนะฮะสำหรับชิ้นแรกวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟนิดนึงนะครับเนาะอ่ะนี่ฮะปรับแสงนะครับเนาะ นี่ครับ ชิ้นแรกวันนี้นะครับเป็นพระ <coughs> ผงสุพรรณนะพี่นะผงสุพรรณเนื้อดินนะฮะองค์นี้สวยนะพี่นะ เนื้อละเอียดแน่นๆเลยนะครับมีลงรักนะฮะรักเก่ารักล่อนเลยนะพี่นะนี่นะครับ มีลงรักเก่าๆมาแบบนี้นะฮะ เส้นสายนะพี่นะนี่ครับตำนงตำหนิติดดีนะฮะองค์นี้เป็นหน้าหนุ่มนะพี่นะเป็นหน้าหนุ่มนะครับรายการแรกรายการที่หนึ่งนะพี่นะสี่ร้อยบาทครับ นี่ฮะ รูปภาพเพิ่มเติมรูปภาพชัดๆทักมาได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จฐานหมอนนะพี่นะองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จฐานหมอนอ่าเป็นบางขุนพรหมนะครับเนาะชิ้นนี้เป็นบางขุนพรหมนะฮะ <coughs> เนื้อหาก็ตามภาพเลยนะพี่นะเหลืองๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เก่าสวยนะพี่นะอันนี้หน้ากลมด้วยนะครับ อ่ะสวยๆแบบนี้นะครับนะรายการที่สองนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ องค์นี้เป็นพระนางพญานะฮะเป็นพระนางพญานะเป็นองค์นี้เป็นพิมพ์เขาโค้งนะครับนะเนื้อหาตามภาพเลยนะครับเนาะละเอียดนวลนะครับเนื้อสวยนะพี่นะ นี่ฮะ ละเอียดนวลสวยนะครับเนื้อหาดีนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สามนะครับสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่สี่ครับ อ่าองค์นี้เป็นเหรียญนะพี่นะชิ้นนี้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เนื้อหาก็ตามภาพนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะฮะได้มาแบบนี้นะพี่นะไปตามสภาพนะครับ เนี่ย ยันคมเลยนะพี่นะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะว่ามันเป็นย้อนปีไหนหรือเปล่านะครับ อ่ะ เอาตามนี้นะฮะดูชอบจัดไปนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ นะสวยๆแบบนี้นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะพี่นะนี่ครับเนื้อสวยมากนะฮะอ่าเป็นพระปิดตาวัดอนงนะครับมีรอยจานนะพี่นะองค์นี้น้ำหนักดีจังเลยนะฮะนี่ครับน้ำหนักสวยน้ำหนักดีเลยนะฮะเนื้อหาก็เป็นเขียวอมทองนะครับ ตามภาพเลยนะพี่นะรายการที่ห้านะครับ อ่ามีจานนะพี่นะ รายการที่ห้านะครับราคาเอาไปสี่ร้อยบาทพอพี่อ่ะวันนี้เอาสวยๆเลยสี่ร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ เป็นเหรียญนะครับนะเป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้เป็นเหรียญอืมถ้าผมจำหน้าไม่ผิดนะครับเนาะน่าจะเป็นพ่อหลุนนะฮะ คือไปเหมาติดมานะพี่นะแล้วได้มาสภาพนี้เลยก็เนี่ยเขอะๆนิดนึงนะครับ อ่ะนี่ครับขอบเหรียญนะฮะอ่ะลองดูเลยนะพี่นะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับเนาะได้มาแบบนี้นะฮะถ้าผมดูหน้าไม่ผิดน่าจะเป็นเหรียญพ่อหลุนนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ผมไม่เป็นนะครับเนาะก็ได้มาแบบนี้ไปแบบนี้นะพี่นะรายการที่หกนะครับเอาห้าร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ ชิ้นนี้ก็เป็นเหรียญหล่อนะฮะเป็นเหรียญหล่อเนื้อเป็นทองแดงนะผมดูเป็นทองแดงนะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะพี่นะหลวงปู่บุญนะครับอ่าเหรียญเป็นห่วงเชื่อมนะพี่นะเนี่ย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับไม่แน่ใจว่าเขามาเชื่อมใหม่หรือเปล่าหรือว่าเขาเชื่อมมาแบบนี้นะครับได้มาแบบนี้นะพี่นะแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับนะดูก็สวยดีนะพี่นะตามสภาพนะฮะ ดูให้ชอบแล้วกันนะพี่นะดูชอบก็จัดไปนะครับเอาไป ห้าร้อยบาทนะฮะ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ ชิ้นนี้เป็นพระสมเด็จนะฮะองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ผมดูเป็นพิมพ์เจดีย์นะฮะอีกหนึ่งองค์นะครับเนาะนี่ฮะ ดูเนื้อนะพี่นะมันนะครับเนาะเนื้อมันหนึบนะครับแล้วสวยมาก นะฮะมวลสารดีเลยพี่นะครับนะมวลสารดีเลยแบบนี้ นี่ฮะ เม็ดดำเม็ดเขียวนะครับเนาะเม็ดขาวนะฮะเม็ดเหลืองด้วยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วเนื้อหาดีนะพี่นะภาพแบบนี้เลยนะครับ สีตามภาพนะฮะแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ด้านหลังนี่เขาจะเข้มกว่าหน่อยนะเท่าที่ผมดูนะครับตามภาพนะ ก็มีมีส่วนนะพี่นะเป็นไปได้นะครับสีพระนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเสมอกันหรอกนะฮะได้มาแบบนี้นะครับรายการที่แปดนะฮะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ องค์นี้เป็น <coughs> พระมเหสวน อ่ะเสียงหายนะพี่นะเป็นพระมเหสวนนะครับเป็นพระมเหสวนอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะเนื้อเป็นชินเงินนะครับ อ่าภาพพระนะฮะจากลักษณะรวมๆเนี่ยก็ถือว่ายังยังถือว่าติดชัดนะพี่นะหน้าตายังพอมีให้เห็นนะครับเนาะแต่ว่าน่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ ก็มีส่วนนะฮะอ่าพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ไม่แน่ใจว่าขึ้นกุไหนนะครับแต่ว่าองค์นี้ได้มา มานานละนะครับเนาะเนี่ย มาแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะลองดูแล้วกันนะครับถ้าชอบก็จัดไปนะฮะเอาห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับพอดีเสียงมาไม้หายนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ องค์นี้นะฮะเป็นหลวงพ่อปานนะฮะเป็นหลวงพ่อปาน ทรงไก่นะพี่นะเนี่ยมันจะมีไก่เนี่ยมีหลายอย่างนะพี่นะมีไก่หางสามเส้นนะพี่นะอันนี้หางสี่เส้นหางห้าเส้นหางพวงนะพี่นะก็แล้วแต่นะฮะตามพิมพ์เขานะครับ อันนี้เป็นหางสี่เส้นนะพี่นะเนี่ยครับผมก็ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะพิมพ์นี้นะฮะ ที่บอกไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอเนี่ยเป็นพวกไก่หางสามเส้นกับไก่หางห้าเส้นนะครับ อ่ะได้มาแบบนี้นะพี่นะตามสภาพนะครับเนื้อหาตามภาพเลยพี่นะฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับจุกเดิมๆจุกเนี่ยฮะจุกเดิมๆเลยนะพี่นะเห็นไหมครับ <coughs> อ่ะก็ไปตามภาพแล้วกันนะครับเนาะรายการที่สิบนะครับอันนี้เอาไปห้าร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะเป็นหลวงปู่ทวด <coughs> หลังเตารีดนะครับนะพิมพ์เล็กนะครับหรือว่าที่เรียกกันพวกอาปาเช่นะฮะก็คือเนี่ยครับเป็นพิมพ์นี้เลย นะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะหน้าตาสวยๆแบบนี้นะครับรอยตัดนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยรอยตะไบแต่งข้างนะครับเนาะ เก่าๆเดิมๆนะพี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยได้มาแบบนี้ไปแบบนี้นะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> เอาไปเจ็ดร้อยบาทพี่นะครับนะราคานี้เลยนะครับ เจ็ดร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวจะหลงราคานะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ นี่ครับมาแล้วพี่นะของสวยงามนะพี่นะของสวยของงามของหายากครับผมมาแล้วฮะ องค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับเนาะเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับอ่าพิมพ์พระนะพี่นะพิมพ์นี้อ่าก็เป็นหนึ่งในพิมพ์พระหายากนะครับเนาะไม่ค่อยได้เจอนะฮะเพราะว่าเป็นพระอู่ทองนะครับเป็นพระอู่ทอง กุนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะกุเป็นวัด น่าจะเป็นกุวัดศรีสะอาดนะครับนะเพชรบูรณ์ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้านะครับเนาะเห็นไหมครับ ลักษณะพระอู่ทองนะพี่นะก็หน้าเขาจะกลมๆสวยๆแบบนี้นะพี่เนาะเนี่ยฮะ หน้าเขาจะอุ้มๆหน่อยนะครับเนาะกลมๆแบบนี้นะฮะทรงพระก็ตามภาพเลยนะพี่นะเนื้อหาครับผมเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ สนิมแดงขึ้นดีมากพี่นะครับเนาะ สนิมแดงขึ้นดีมากแล้วก็ไข่ผุดสวยมากนะฮะ อ่ะนี่นะครับผมนะใครดูชอบก็จัดไปแล้วกันนะฮะพระอู่ทองกุวัดศรีสะอาดเพชรบูรณ์นะครับเอาไปเจ็ดร้อยพี่นะครับนะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาท อ่าอู่ทองนะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ นี่ฮะสนิมแดงอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นลพบุรีนะฮะเป็นพระยอดขุนพลลพบุรีกุวัดไก่นะครับกุวัดไก่นะฮะ เห็นไหมครับ ทรงก็เป็นลพบุรีเลยนะครับเนาะแต่ว่าเนี่ยลักษณะเนี่ยเห็นไหมฮะ ตะกั่วสนิมแดงอ่ะสนิมแดงของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะพี่นะมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าที่นั้นจะต้องแดงแบบนี้ที่นี้จะต้องแบบนั้นไม่ใช่นะครับเนาะจริงๆแล้วมันเป็นเพราะสภาพอากาศที่อยู่ภายในกุนะครับ อ่าเห็นไหมฮะบางองค์ก็ขึ้นคุมทั่วแบบนี้นะครับเนาะบางองค์ก็จะขึ้นแบบผุดๆนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะก็แล้วแต่พื้นที่นะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ องค์นี้ก็เนี่ยมีสนิมแดงขึ้นนะด้านหลังนะครับบางส่วนก็ไม่ได้ขึ้นคุมนะฮะเป็นไขมากกว่านะครับเนาะอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะนะครับ อ่าส่วนด้านหน้านะพี่นะเห็นไหมครับแดงสวยเลยนะฮะ แดงสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะองค์นี้เป็นยอดขุนพลกุวัดไก่ลพบุรีนะครับ ตามภาพนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะฮะดูไม่ชัดดูเพิ่มเติมนิ่งๆทักมาได้เลยพี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับรายการที่สิบสามนะฮะพระยอดขุนพลลพบุรีนะพี่นะผมเอาไปเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่นะฮะ <coughs> นี่ครับ สะท้อนแสงเลยนะพี่นะวิบวับเลยนะฮะ องค์นี้จะองค์ใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับเนาะเป็นเทวรูปสี่ก้อนนะครับเป็นเทวรูปสี่ก้อนนะฮะนี่ครับ เนื้อหาตามภาพเลยนะพี่นะสะท้อนแสงมากนะครับเนาะเล่นแสงมากๆเลยนะครับเนื้อเป็นทองดอกบวบนะพี่นะนี่ครับ <coughs> เห็นไหมฮะองค์นี้มีเดือยนะพี่นะอ่ามีเดือยเนี่ยแสดงว่าต้องอาจจะเคยมีฐานหรืออาจจะเคยปักอยู่บนฐานนะครับเนาะแต่ว่าผมได้มาเท่านี้นะพี่นะนี่นะฮะหน้าตาสวยมากพี่ผมซูมให้ดูหน้ากันชัดๆเลยนะครับเห็นไหมครับหลอกมาได้หน้าตาสวยมากพี่นี่ฮะจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะหน้าตาติดชัดนะครับนี่ฮะกรแขนนะครับเนาะไม่มีหักนะครับนะมือสวยนะครับเนี่ยความละเอียดของการพระหล่อโบราณแล้วกันนะครับเนาะอ่าสวยๆแบบนี้นะครับนะดูให้ชอบแล้วกันนะครับเทวรูปสี่กรศิลปะลพบุรีนะฮะดูชอบจัดได้พี่นะผมเอาเจ็ดร้อยบาทพอพี่นะเออเอาไปเจ็ดร้อยบาทพอครับ <coughs> เห็นไหมฮะความสวยงามนะผมว่าองค์นี้สวยจริงพี่นะสวยจริงสวยจัดเลยนะครับอ่ะสวยๆแบบนี้นะพี่นะแบ่งปันกันเบาๆไปที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายละนะฮะอันนี้ขออนุญาตเอาซูมออกนิดนึงนะฮะซูมเอานิดนึงนะครับเป็นพระใหญ่เนาะเพิ่งได้มานะฮะอันนี้คือบ้านเนี้ยผมไปเคยไปได้มาแล้วองค์หนึ่งเมื่อน่าจะลงไปเมื่อวันก่อนนะครับซึ่งเป็นพระชัยนี่แหละนะฮะแต่ว่าองค์นั้นน่ะจะเป็นพระชัยเนื้อสำริดนะครับเนาะสนิมหยกนะฮะองค์นี้ก็เป็นเนื้อสำริดเหมือนกันนะพี่นะนี่ฮะแต่ว่าองค์นี้เป็นผิวกับดำนะครับกับดำหมายความว่าเนี่ยครับเนื้อเนื้อในเนี่ยเขาอาจจะอาจจะแก่เงินนะครับก็เลยผิวก็เลยกลับเป็นสีดำนะฮะก็เป็นไปได้นะพี่นะมีส่วนนะครับองค์นี้นะฮะเป็นพระชัยอยุธยานะครับขนาดตั้งบูชานะพี่นะขนาดตั้งบูชาหน้าตานะพี่นะสวยงามนะฮะองค์นี้นี่ตาโตจมูกโด่งนะครับเนาะเห็นไหมครับเนี่ยผิวเดิมๆเขาเลยนะพี่นะสำริดกับดำนะครับอ่าที่บอกว่าเป็นสำริดนะที่ว่ามันผมพอจะมองว่าไม่ใช่ตะกั่วที่ว่ามันดูเป็นสำริดแล้วนะเพราะว่ามันมีบางส่วนที่เนี่ยครับเห็นไหมฮะสนิมเขียวมันขึ้นนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยมีสนิมเขียวขึ้นเป็นบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะพี่นะแต่ว่าเนื้อหาโดยรวมนะครับผมดูเป็นสำริดนะพี่นะแล้วก็ขออนุญาตพลิกฐานนิดนึงนะครับเนาะจะโดนกล้องนะฮะเห็นไหมครับองค์นี้เป็นดินสำริดดินดินดำนะพี่นะเป็นดินดำนะครับตามภาพเลยนะฮะเป็นดินผสมนะพี่นะมีแดงดำนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะฮะเออเนี่ยได้มาแบบนี้นะครับเนาะก็เอาไปตามนี้นะครับดูสวยๆกันแล้วนะฮะนี่ครับ <coughs> ภาพเต็มนะฮะเห็นไหมครับสวยนะพี่นะองค์นี้หน้าสวยเลยนะฮะหน้าสวยยิ้มสวยนะครับอ่ะองค์นี้เป็นสำริดกับดำนะครับเนาะก็ดูชอบจัดไปแล้วกันพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทพอวันนี้นะฮะผมเอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะครับดูให้ชอบแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ อ่ะจบแล้วนะพี่นะวันนี้นะครับนะได้ของมาเท่านี้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชมแล้วชอบนะฮะสนใจชิ้นไหนองค์ไหนยังไงก็พูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่ add ไว้ได้เลยนะฮะหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็นไลน์แอดนะครับก็แนะนำให้ add เป็นไลน์แอดเลยนะฮะ แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับไลน์แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะพี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแจ้งอ่าไลน์แอดเนี่ยจะได้เปรียบนิดนึงเวลาตอบนะฮะเพราะบางทีผมจะมองเห็นไลน์แอดก่อนนะฮะเนาะอ่าเอาตามนี้นะครับเนาะดูให้ชอบแล้วกันนะฮะชิ้นไหนที่อ่ามองไม่ชัดมองไม่มองไม่ทันนะครับก็ทักมาคุยกันเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ